อยู่ที่พระธาตุดอยคำนะคะ วันนี้
เอาโชคเอาลาภนะคะ
ค่ะ อยากได้เลขเด็ดก็ตามเรามา ค่ะตุ๊กเคบอกว่า ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจะจำใครไม่ได้เลยนะคะ งั้นขอถูกรางวัลที่สองแล้วกันอย่างน้อยก็จะได้ไม่จะลืมไม่ลืมนกนี่ตรงนี้ว่างพอดีเลย <laughs> โอ้โห ที่จอดรถก็ต้องรอกันนิดนึงนะคะ อยู่ที่จังหวะ มาดู เลขเด็ดกัน นะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุดอยคำกันแล้วนะคะ ค่ะคนมาขอโชคขอลาภกันเยอะนะนักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ ค่ะ เลยก็มาขอทุกท่านมากราบขอพร พระเจ้าทันใจพร้อมกันนะคะ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ขอพรพระเจ้าทันใจ ที่วัดพระธาตุดอยคำ
แล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
มีขอพรพระนางจามเทวีศรีหริภุญชัย กับบุตรชายทั้งสององค์แล้วก็ช้างคู่กำงาเขียวนะคะ
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวาย
สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ใหญ่ที่สุด
โดยเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านเพื่อบรรจุไว้ในองค์ท้าวเวสสุวรรณและถ้าท่านร่วมทำบุญ2
ค่ะ สาธุสาธุองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ซองขึ้นไปจะได้รับผ้ายันต์1 ผืน และในวัน
วันนี้พี่วิเชียรกับพี่ต่อก็พามาเที่ยวนะคะมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ วันนี้ยักษ์กุศลเฝ้าทรัพย์
ส่วนงานยักษ์และการแสดงมากมายทางวัดจึงขอเชิญชวน
ค่ะ
ปฏิทินปีใหม่เพื่อให้ญาติโยมได้นำไป อ่านดู วันที่อ่านดูวันเดือน ที่เป็นฤกษ์ดีมงคลดีอยู่ในปฏิทินนั้นหมดเมื่อท่านมาแล้วก็บูชาเอาไปติดฝาบ้าน เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ บูชาไว้บนหิ้งต่อไปได้ ก็เชิญรีบไปบูชากันด่วน
แกก็ขอพรหลวงพ่อทันใจเรียบร้อยแล้วนะคะให้สมปรารถนานะคะให้สำเร็จทุกประการนะคะ ค่ะขอพรหลวงพ่อทันใจ วันนี้มาขอพรหลวงพ่อทันใจ ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะ
ครับ
ค่ะรับโชคปีใหม่ ค่ะพี่เซียนก็มาเนี่ย รวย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 กันอันนี้คนนี้รางวัลที่หนึ่ง คนนี้รางวัลที่สอง
ฮะ
แล้วคนนั้นรางวัลที่สาม
อ๋อ
ส่วนคนถือกล้องสองใบ
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ <laughs> ตามมา ตามไปดูโชคกันมาค่ะ อ๋อ ก็จะเป็นจุดชมวิวบนพระธาตุดอยคำนะคะ เราจะเห็นสนามบิน วันนี้ก็ หมอกหนาหน่อย
แล้วแต่ว่า
อันนี้อะไรคะ บนนี้มีผลไม้ด้วยนะ อินทผลัมค่ะ ค่ะ นี่บนยอดนี้มีทุเรียนด้วยนะ เนี่ย ทุเรียนดอยคำเนี่ย <laughs> นะ มีทุเรียนชิมสักหน่วยเหรอ <laughs> ทุเรียน <laughs> ทุเรียนดอยคำ ห้ามจับนะคะ แต่ว่าให้เทียบมือ นี่มีทุเรียน เอาทุเรียนอ่ะ มี
ซื้อต้นพันธุ์มาจากไหน
ฮะ
จะไปปลูกสวน
<laughs> พี่เซียนอยากได้พันธุ์ นี่ออกลูกเป็นทับทิมด้วยนะ นอกจากทุเรียนนอกจากจะออกลูกเป็นทุเรียนแล้วยังได้เป็นทับทิมด้วยค่ะ
นี่ไง
เห็นนะ เห็นไหม
ต้นเดียวได้สองต่อ
ค่ะ ใช่ ดินแดนพิศวงนะคะ นี่กราบขอพรพระไหว้พระ สวยเลยค่ะ พระสิงห์ องค์สิงคเนสายนมหานะคะ พระพิฆเนศพระแม่กวนอิมนะคะ พระอินทร์นะคะ คนเก็บเป็นความลับนะคะ ว่าไม่มีใครบอกใคร เดี๋ยวรู้กันวันที่16อุตส่าห์แยกร้านกันซื้อด้วยนะ ไม่รวมกันด้วยนะ <laughs> กลัวความลับแตก <laughs> เดี๋ยวรู้วันที่1วันที่16รู้แน่ ความลับจะแตกนะวะโอเคละนกของนกก็หนักละในกระเป๋าเนี่ย
เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้ว
<laughs> ยังไงล่ะ
ตัว
ได้กี่ใบ ได้กี่ใบ
และขอกติดีกว่า
แค่ใบเดียวก็
ข้าพเจ้าคณะ
หลังจากที่เราไหว้ขอพรพระธาตุดอยคำกันเสร็จแล้ว เราก็มาทานข้าวกันที่โครงการหลวงนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีค่ะ